ดวงชะตาวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม ธรรมชาติที่อดทน มีวินัย และคิดรอบคอบของท่าน ซึ่งเป็นอิทธิพลจากดาวเสาร์ วงเล็บ บ วงเล็บ จะทำหน้าที่เป็นพลังที่ช่วยสร้างความมั่นคงและหนักแน่นได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ พลังงานที่รวดเร็วและร้อนแรงของดาวอังคาร วงเล็บ จ วงเล็บ ไม่สามารถทำให้ท่านหวั่นไหวได้ง่ายๆ ท่านจะยังคงดำเนินทุกย่างก้าวด้วยความระมัดระวังและไตร่ตรอง ธีมของวันก่อนลอยกระทงมีความหมายลึกซึ้งเป็นพิเศษสำหรับท่าน เพราะมันสอดคล้องกับธรรมชาติของดาวเสาร์ที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยวางภาระที่แบกรับมานาน ความวิตกกังวล และการชดใช้หนี้กรรมเก่า เป็นวันแห่งการปลดเปลื้องที่แท้จริง การงาน ความสามารถในการจัดการกับโครงการที่ยากและต้องใช้เวลานานด้วยความอุตสาหะคือจุดแข็งที่สุดของท่าน ในขณะที่คนอื่นกำลังเร่งรีบ และอาจทำผิดพลาด ท่านกำลังสร้างสรรค์ผลงานที่แข็งแกร่งและทนทาน ท่านอาจได้รับมอบหมายให้แก้ปัญหาที่ซับซ้อน ซึ่งต้องใช้สมาธิและความอดทนอย่างสูง ความทุ่มเททำงานหนักของท่านจะถูกมองเห็นและได้รับการยอมรับ แม้อาจจะไม่ใช่ในทันทีก็ตาม การเงิน ท่านมีความระมัดระวังในเรื่องการเงินเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นข้อดีอย่างยิ่งในวันนี้ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทบทวนโครงสร้างทางการเงินระยะยาว เช่น แผนการเกษียณอายุ หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ท่านคือผู้ที่สร้างความมั่งคั่งอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ความรัก สำหรับคนโสด ท่านไม่ใช่คนที่จะพอใจกับความสัมพันธ์ฉาบฉวย ท่านอาจรู้สึกดึงดูดหรือเชื่อมโยงกับคนที่มีวุฒิภาวะ จริงจังและพึ่งพาได้ ความสัมพันธ์จะถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความไว้วางใจและความรับผิดชอบร่วมกัน สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของท่านคือแหล่งของความมั่นคงในชีวิต แม้วันนี้อาจจะไม่ได้มีLeidenschaft ที่ร้อนแรง แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความผูกพันที่เงียบสงบและลึกซึ้ง เป็นวันที่ดีที่จะได้ทำโครงการที่ต้องลงมือทำร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันผ่านการลงแรงร่วมกัน สุขภาพ ควรใส่ใจเป็นพิเศษกับปัญหาเรื้อรัง โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ข้อต่อ และฟัน น้ำหนักของความรับผิดชอบที่ท่านแบกรับอาจแสดงออกมาเป็นอาการปวดเมื่อยหรือความตึงของร่างกาย ทางด้านจิตใจ ท่านมีแนวโน้มที่จะรู้สึกเศร้าหรือมองโลกในแง่ร้ายได้ง่าย การฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณ กราติจูด ต่อสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต คือยาถอนพิษที่มีประสิทธิภาพที่สุด อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การยึดติดกับกฎเกณฑ์มากเกินไป การมองโลกในแง่ร้ายและแนวโน้มที่จะแยกตัวออกจากสังคม ท่านอาจจมอยู่กับรายละเอียดมากจนมองไม่เห็นภาพรวมหรือพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาอย่างกระทันหัน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน แบ่งภารกิจขนาดใหญ่ที่น่ากลัวออกเป็นขั้นตอนย่อย ที่สามารถจัดการได้เพื่อสร้างแรงผลักดันและหลีกเลี่ยงความรู้สึกท่วมท้น ด้านการเงิน แม้ว่าการออมจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรกำหนดงบประมาณจำนวนเล็กๆที่แน่นอนไว้สำหรับการใช้จ่ายเพื่อความสุขโดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่เข้มงวดจนเกินไป ด้านความรัก พยายามแสดงความรู้สึกและความขอบคุณออกมาเป็นคำพูดอย่างสม่ำเสมอ เพราะบางครั้งคนรักของท่านอาจมองไม่เห็นความรักที่ซ่อนอยู่ภายใต้การกระทำที่เน้นแต่ความรับผิดชอบ